สวัสดีครับอยู่กับรายการข่าวเด็ดเจ๊น้ำประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับ นชนนหลอนยานะครับ อ่า เรามาเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ เกิดเหตุนักเรียนเจ็ดคนก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันนะครับ ก็เป็นเหตุให้นักเรียนบาดเจ็บทั้งหมดนะครับ นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ประชาชีสามสามสองบันทึกไว้นะครับ ซึ่งนักเรียนยกพวกทำร้ายกันท่ามกลางนักเรียนที่กำลังนั่งชิงช้าอยู่นะครับ ซึ่งนักเรียนที่นั่งชิงช้าอยู่เนี่ยพยายามระงับเหตุนะครับ แต่ว่าไม่สามารถห้ามได้นะครับ เพราะว่ากลุ่มนักเรียนหลอนเกินนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สนามฟุตบอลโรงเรียนบางกะปินะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ทั้งพวกนักเรียนก็แยกย้ายไปนะครับ เบื้องต้นพบว่าบาดเจ็บทั้งหมดนะครับ และตอนนี้กำลังส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลไรวะนะครับ เอ่อมีนักโทษแหกคุกออกมานะครับ ทราบชื่อแล้วนะครับว่าเป็นเด็กชายศิวกรวันนี้ทำอะไรนะครับ โดยตำรวจเนี่ยได้ชี้แจงว่านักโทษคนนี้ได้ทำการแหกคุกออกมาจากเรือนไทยนะครับ และนักโทษคนนี้นะครับได้ผ่านตัวมาเป็นแดนเซอร์สุดตึงนะครับ โดยมีชื่อ YouTube ว่าปันปันสมลังออกออกนะครับ ซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังตามจับตัวเขาอยู่นะครับ ใครเจอผู้ชายคนนี้นะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 นะครับ นำมาดูเรื่องที่น่ายินดีกันครับ มีนางแบบหน้าใหม่นะครับไฉไลกว่าบริษัทเจนน้ำ เอ้าอีเหี้ยนี่ใครเขียนสคริปต์ข่าวว่ามึงมึงโดน คนนี้นะครับมีชื่อว่าพีทพีนะครับ โดยนางแบบคนนี้เนี่ยได้โชว์ขาของตัวเองนะครับ ซึ่งมี เอฟ ซี ล้นหลามนะครับ หลังจากเดบิวต์ไปแค่หนึ่งวินาทีนะครับ อ่าเราพูดถึงเรื่องนี้นะครับ เราไปดูอีกคนหนึ่งนะครับ มีนางเศร้าไตนะครับ คนใหม่มาแล้วนะครับ ชื่อว่ากีน้อยร้อยมาลัยนะครับ โดยหลังจากเดบิวต์ไปแค่หนึ่งนาทีนะครับ ก็มีแฟนคลับล้นหลามเลยนะครับ ซึ่งยอดฟอลใน ไอ จี ของเขาเนี่ยพุ่งไปถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านฟอลเลยนะครับ ซึ่งถือว่านางเศร้าไตคนนี้นะครับทำลายสถิติยอดฟอลสูงสุดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ ติดเงินละ ยามาสุรสที่ดีที่สุดส่งตรงมาจากจีนแดง น้ำปลาตราอัปยศ ฟาโฮม คอนโดอันดับโหล่ของโลก ฮาตาปิก ไทย ประชันชีวิต รูบิกตรายากันยุง คุณเคยประสบปัญหาใช้ปากกาไม่ได้ใช่หรือไม่ ทีวีไดกีขอแนะนำปากกาสุดมหัศจรโรหันกยันยอ โดยปากกาอันนี้นะครับมีฟีเจอร์สุดพิเศษนะครับ ทั้งเล่นทั้งเซ็ก ทั้งเขียนและปาดอกได้ด้วยครับ ซึ่งปากกาตัวนี้ไม่แพงเลยครับ แค่ สิบห้า บาทเท่านั้น แต่ถ้าคุณโทรมาในเวลานี้ สองแท่งแค่ สามสิบ ล้านบาทเท่านั้น โทรด่วนหาเราในตอนนี้ ศูนย์ เก้า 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 คุณเคยประสบปัญหาอย่างนี้ใช่หรือไม่ ทรงผมไม่ตรงกับความต้องการของคุณ ทีวีในกีขอนำเสนอ หวีมัดมึง ประสิทธิภาพหวีอันนี้นะครับ สุดยอดมากเลยครับ ทำงานเหมือนหวีปกติเลยซื้อทำไม พอคุณหวีเสร็จนะครับ คุณจะเต้นบาดใจสาวได้เลยนะครับ Genius ซึ่งหวีนี้นะครับ ถ้าได้เป็นของขวัญนะครับ จะดีมากๆเลยนะครับ ดูหน้าของเขาสิ ยิ้มแบบกระชากใจ
มันใช้ดีจริงๆค่ะ จนผมหนูหลุดเป็นกระจุกแล้วค่ะ
เห็นไหมครับ เขายังบอกว่าดีเลยหวีอันนี้นะครับ ราคานั้นไม่แพงเลยครับ แค่ห้าร้อยล้านบาทเท่านั้น ขอด่วนเลยตอนนี้ ศูนย์ เก้า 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 กลับมาสู่รายการข่าวเด็ดเจน้ำนะครับ ที่ห้องประดิษฐ์อาคารสวัสดิ์ผลโภคนะครับ ได้รับแจ้งว่าเป็นโรงงานที่ลักลอบผลิตยำเถื่อนนะครับ ซึ่งมีผู้บริโภคเกิดอาการท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนทั้งหมด สาม รายนะครับ เนื่องจากได้รับประทานยำโรงงานนี้ไปนะครับ ซึ่งมีคลิปเหตุการณ์ที่กำลังทำยำอยู่นะครับ โอ้โห ใส่น้ำปลาไปเยอะมากเลยนะ ซึ่งขณะนี้นะครับตำรวจกำลังตามสืบข้อมูลอยู่นะครับ อ่าเรามาดูเรื่องนี้กันดีกว่าครับ มีแชทสามสามสองหลุดออกมานะครับ ซึ่งมีคนส่งรูปมีมออกมานะครับ ซึ่งขออภัยนะครับ เราต้องเบลอภาพไว้นะครับ เพราะมีเนื้อหาที่ต้องใช้จักรยานในการซื้อของในเซเว่นนะครับ ซึ่งครูที่ปรึกษาเห็นด้วยนะครับ ครูก็เลยขู่ว่าจะเซตหยอกสู้ต่อสู้ผอซี่หมอสองห่อใส่ไข่คนนี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้จบด้วยการขอโทษนะครับ เพราะว่าส่งผิดกลุ่ม มึงส่งผิดกลุ่มได้ไงก่อนชื่อไม่ก็เขียนอยู่ตรงนั้น มึงส่งผิดกลุ่มได้ไง มึงอย่างโง่ เรามาดูเรื่องนี้กันดีกว่าครับสามสองเนี่ยได้จัดบอร์ดห้องนะครับ ซึ่งผู้จัดมี สามสิบเจ็ด คนนะครับ มีข้อความที่ส่งมาด้วยนะครับ ซึ่งข้อความประมาณว่าเป็นการติดที่ประทับใจครูมากเลยนะครับ แฝงด้วยพลังความรักและความสามัคคีของห้องนะครับ ซึ่งครูแทบจะร้องไห้ในความร่วมมือกันนะครับ ซึ่งครูประชดแน่นอนครับ ผมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงียบปากไปดิ
อยาก
เรามาดูสถานการณ์โควิดในห้องสามสองกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ไม่มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ และมีคนหายป่วย สาม รายนะครับ แสดงว่าตอนนี้หายครบทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังป้องกันตัวเองต่อไปนะครับ อ่ะเรามาปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันดีกว่าครับ มีการเจอศพของนายศิวกรวรรณคดีนะครับ บนเครื่องบินนะครับ สืบเนื่องมาจากสาเหตุที่รับไม่ได้ที่โคคูโรนยำฮะ บุคคลนี้ก็เลยตัดสินใจจบชีวิตตัวเองนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้โดยสารด้วยนะครับ สำหรับวันนี้รายการข่าวเด็ดเจนนะขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ